มาไขปัญหาในชีวิตจริงกันเถอะ ทำไมควันชอบตามคุณไปเรื่อยเลย เวลาคุณไปตั้งแคมป์ ทำไมสายหูฟังถึงชอบพันกันในกระเป๋าเสื้อ และอื่นๆอีกมากมาย คุณมองปลั๊กแล้วก็ดูเหมือนมันกำลังยิ้มให้คุณ ทำไมคนเราถึงมองเห็นอะไรเป็นใบหน้าไปหมด มันเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจริง และมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Facial Pareidolia นักวิทยาศาสตร์บอกว่าเราจะเห็นของใช้ในชีวิตประจำวันเป็นหน้าได้ เพราะสมองเราคุ้นเคยกับการตีความของพวกนั้น เป็นการแสดงออกทางอารมณ์ เราทำแบบนี้กับใบหน้าจริงๆ แต่สมองเราบางทีจะเอาพฤติกรรมนี้มาใช้กับสิ่งของด้วย กลไกนี้อาจถูกพัฒนาขึ้น เนื่องจากเป็นผลของความต้องการที่จะประเมินว่าคนคนนั้นเป็นมิตร หรือประสงค์ร้ายกับเราได้อย่างรวดเร็ว คราวหน้าเวลาคุณเห็นหน้าคนบนสิ่งของอีก จำไว้เลยว่ามันคือข้อบกพร่องของสมองมนุษย์ ทำไมถึงมีรูโค้งเล็กๆอยู่ใต้แก้วกาแฟบางแก้ว หลายคนเจอว่ามีแอ่งน้ำอยู่ในแก้ว เวลาที่เราเปิดเครื่องล้างจานออกมาแล้วเอาจานออก รูเล็กๆใต้แก้วจะทำให้น้ำไหลออกมา เวลาเราเอาแก้วเข้าเครื่องล้างจาน กล่องอลูมิเนียมฟอยล์บางกล่องจะมีแถบออกมาด้านข้าง คุณเคยสังเกตไหม มันออกแบบมาเพื่อให้ม้วนฟอยล์อยู่ด้านในกล่องอย่างเป็นระเบียบ ดันเข้าไปก็เรียบร้อยแล้ว ถ้าไม่ดันแถบพวกนี้กลับเข้าไป ม้วนอลูมิเนียมฟอยล์อาจจะหลุดออกมาจากกล่องเวลาคุณจะใช้ ผมรู้ยางลบที่มีสองด้านนั้นไม่เป็นที่นิยมแล้ว ได้เวลาคิดถึงอดีตกันแล้วล่ะยางลบพวกนี้อยู่ดีๆ ก็ทำมาให้มีสองสีเฉยๆหรือเปล่า ไม่ มันมีจุดประสงค์ซ่อนอยู่ คุณอาจจะคุ้นเคยกับหน้าที่มัน ที่เอาไว้ขูดกระดาษให้เป็นขุยๆ แต่นั่นไม่ใช่หน้าที่จริงของมัน ด้านสีฟ้าจะทำหน้าที่ได้ดีกับกระดาษที่แข็งหน่อย ที่เอาหมึกปากกามาเขียน นั่นเป็นเหตุผลที่มันมีผิวหยาบๆ เมื่อเทียบกับอีกด้าน ต้องยอมรับว่าเราแทบจะไม่ค่อยได้ใช้ด้านนี้เลย นี่คือข้อเท็จจริงเกี่ยวกับ bubble กันกระแทก เรารู้ว่ามันเอาไว้ใช้ห่อของ แล้วเอาไว้ส่งของ แต่เดิมทีมันตั้งใจเอาไว้ใช้เป็นวอลเปเปอร์ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด นักประดิษฐ์สองคนกำลังมองหาที่ปิดผนังอันใหม่ แล้วก็เอาม่านห้องน้ำสองอันมาติดกัน นี่คือต้นกำเนิดของ bubble กันกระแทกครั้งแรก แต่ยอดขายนั้นไม่เป็นไปอย่างที่คิด โชคดีที่ต่อมาพวกเขาคิดได้ว่าการประดิษฐ์ของใหม่แบบนี้เอามาใช้ห่อของได้ การประดิษฐ์ที่เกือบจะล้มเหลวกลายมาเป็นนวัตกรรมเพราะมันเปลี่ยนวัตถุประสงค์ในการใช้ ภาษาอังกฤษคำว่า couch กับโซฟา คุณสลับกันใช้สองคำนี้หรือเปล่า จริงๆแล้วมันเป็นสองอย่างที่ต่างกันเลย เขาจะเอาไว้ใช้เรียกเฟอร์นิเจอร์ที่ไม่มีพนักพิงแขน เอาไว้ใช้นอนราบ มาจากคำภาษาฝรั่งเศสว่า couche ส่วนโซฟานั้นตรงกันข้าม มันมาจากคำภาษาอาหรับิกว่าซุฟฟา มันคือม้านั่งทำด้วยไม้ แล้วก็เอาผ้ามาหุ้ม มีหมอนวาง ออกแบบมาให้คน สี่ถึงห้า คนนั่งด้วยกัน มันก็จะใหญ่กว่า couch มีการวิจัยเผยว่าคนเรามีเศษเงินอยู่ราวๆ เก้าร้อย บาทในบ้าน ที่ตัวเองลืมไปแล้วว่ามีจำนวนนี้อาจจะสูงถึงเกือบ สองพัน บาทได้บางครั้ง ได้เวลาไปดูด้านในลึกๆของโซฟาและกระเป๋าเล็กๆตามเสื้อผ้าแล้ว ทีนี้มานั่งรอบกองไฟกันบ้าง ควันเข้าตาคุณ คุณก็เลยเปลี่ยนที่นั่ง อะไรเนี่ย ควันตามมาอีกแล้วถึงจะนั่งที่ใหม่ หากคุณคิดว่าควันตามคุณมาจริงๆ อันนั้นไม่ใช่เรื่องมโนไปเอง เพราะว่าควันตามเรามาได้จริง เวลาคุณนั่งใกล้กองไฟ ร่างกายคุณจะไปรบกวนการระบายอากาศของไฟ มันจะกั้นอากาศบริสุทธิ์ไม่ให้เคลื่อนที่ไปทางไฟ ก็เลยสร้างความแตกต่างของแรงดันอากาศ ระหว่างตัวคุณกับไฟ เวลาคุณเปลี่ยนตำแหน่ง ควันก็จะหาทางกลับมาหาคุณ อากาศจะเคลื่อนที่เพื่อหาจุดสมดุลอีกครั้ง ผ่านการเคลื่อนที่ของลม จะเลี่ยงได้ยังไงเหรอ ก็มีทางเลือกอยู่ สองสาม ทาง คุณสามารถหลอกไฟได้ด้วยการเปลี่ยนตำแหน่งรอบๆไฟ แต่ว่ามันจะสนุกตรงไหนล่ะ คุณอยากจะใช้เวลากับเพื่อนๆ แล้วก็กินมัชเมลโล่ ไม่ใช่เอาเวลามาวิ่งหนีควัน ทางเลือกที่ดีกว่าก็คือนั่งรอบกองไฟ ทิ้งระยะห่างจากเพื่อนให้เท่าๆกัน ซึ่งจะทำให้แรงดันอากาศตรงหน้าคุณมีเท่าๆกัน แล้วควันก็จะลอยขึ้นด้านบน แทนที่จะลอยเข้าหาคุณคนใดคนหนึ่ง กระดาษชำระในห้องน้ำไม่ได้เป็นม้วนกลมเสมอไป เมื่อตอนที่ผู้ประดิษฐ์มันอย่างโจเซฟ กายาตี้ เปิดตัวว่ามันคือกระดาษชำระในห้องน้ำ เขาขายมันแบบแบนๆ เป็นแผ่นเดียวๆ ในแพ็คใหญ่ แล้วนักประดิษฐ์อีกคนก็เกิดแนวคิดว่าจะขายกระดาษชำระเป็นม้วนเรียบร้อย พอช่วงยุค หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ มันก็กลายเป็นที่นิยมไปแล้ว แล้วอะไรคือความลึกลับเบื้องหลังหูฟังที่พันกันล่ะ ทันทีที่เอาใส่กระเป๋าเสื้อหรือกระเป๋าถือปุ๊บ มันกลายเป็นปริศนาได้เพียงแค่ชั่วพริบตา และเพื่อหาคำตอบว่าทำไม กลุ่มนักฟิสิกส์ก็ได้ทำการทดลอง พวกเขาเอาสายหูฟังที่มีความนุ่มแข็งไม่เท่ากันใส่ลงในกล่อง เขาบอกว่าปมที่แกะยากจะเกิดขึ้นทันทีในไม่กี่วินาที แต่สายที่แข็งแข็งมีแนวโน้มพันกันเป็นปมยากกว่า และมันก็เกี่ยวข้องกับความยาวของสาย และปริมาณของการถูกรบกวนที่สายหูฟังต้องเจอด้วย คำว่าทะเลดำมันมาจากไหนนะ ชาวกรีกโบราณเรียกมันว่าทะเลที่ไม่เป็นมิตร ก็สมแล้วที่ได้ชื่อแบบนี้ เพราะว่ายากมากที่จะไปสำรวจที่นั่น ในตอนที่ทะเลเป็นที่ที่ปลอดภัยสำหรับพวกเขาแล้ว ตอนนั้นนักล่าอาณานิคมชาวกรีซก็เลยตั้งชื่อมันใหม่ว่าทะเลที่เป็นมิตร ซึ่งก็มีอยู่หลายสมมติฐานว่าทำไมท้ายที่สุดมันถึงได้ถูกเรียกว่าทะเลดำ เนื่องจากความลึกของมัน น้ำเลยดูเหมือนเป็นสีมืดเข้ม และที่น่าสนใจก็คือหลายๆประเทศที่ติดกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ตั้งชื่อทะเลนี้ตามภาษาของตัวเอง ทั้งชาวกรีก ชาวบัลแกเรีย และชาวเติร์ก ต่างก็เรียกทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเหมือนกันหมดว่าสีขาว ซึ่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนี้ตรงข้ามกับทะเลดำเลย เพราะว่าน้ำทะเลมีสีสว่างกว่า แม้จะไม่ได้มีความลึกต่างจากทะเลดำมากมาย ทำไมม่านกั้นห้องน้ำถึงยุบเข้ามาด้านใน บางทีคุณอาจจะรู้สึกเหมือนผ้าม่านมันจะทำอะไรคุณ เวลาคุณจะอาบน้ำให้สบายๆ ที่น่าแปลกใจก็คือ แม้แต่นักวิทยาศาสตร์ก็ไม่มีคำอธิบายที่แน่ชัดสำหรับเรื่องนี้ มีทฤษฎีหนึ่งบอกว่าความแตกต่างของอุณหภูมิด้านใน และด้านนอกที่เราอาบน้ำจะทำให้ความดันอากาศรอบๆผ้าม่านลดลง มันก็เลยขยับเข้าไปหาน้ำ แต่มีวิธีแก้ปัญหานี้ง่ายๆ คุณสามารถติดรางแขวนผ้าม่านทรงโค้ง ซึ่งจะทำให้ผ้าม่านไม่ดูดไปหาน้ำ มันจะถูกดันเข้าไปได้ยากกว่า ถ้าคุณไม่อยากซื้อผ้าม่านใหม่ คุณก็แค่หาซื้อแม่เหล็กมา ร้านขายของศิลปะจะขายแม่เหล็กที่มีแรงดูดดี ซึ่งดูดดีจริงๆ และคุณก็เอามาติดกับชายผ้าม่านให้มันอยู่กับที่ได้ รังดุมด้านบนสุดของเสื้อเชิ้ตบางตัวจะเป็นแนวขวาง ทำไมงั้นล่ะ นักออกแบบเสื้อคนแรกสังเกตว่ารังดุมอันแรกและอันสุดท้ายนั้น มันจะหลุดง่ายมากที่สุดเมื่อใส่เสื้อไปทั้งวัน ก็เลยเปลี่ยนทิศทางรังดุมซะเลย จะได้แน่ใจว่ากระดุมสองเม็ดนี้จะไม่หลุด ทำไมท้องฟ้าเป็นสีฟ้า ตอนเด็กๆผมถามคำถามนี้กับผู้ใหญ่ ง่ายๆเลยก็คือ แสงแดดจะมาถึงชั้นบรรยากาศของโลกเรา แล้วก็กระจายไปทุกทิศทาง โดยมีแก๊สและอนุภาคต่างๆในอากาศช่วยอีกแรง มันเกี่ยวข้องกับระยะทางของคลื่นด้วย แสงสีฟ้าจะกระจายได้ดีกว่าสีอื่นๆ เพราะมันเดินทางสั้นกว่า และเป็นคลื่นเล็กกว่า นั่นทำให้ท้องฟ้าของเราเป็นสีฟ้าตลอดเวลาในตอนกลางวัน ยุคนี้มือถือติดตัวไปกับเราทุกที่ นักวิจัยได้ทำให้เราเห็นว่าเชื้อโรคจัดงานปาร์ตี้กันอยู่บนมือถือทั่วๆไป ชัดๆก็คือพบว่ามีการก๊อปปี้ยีนของแบคทีเรียบนมือถือของนักเรียนมัธยมปลายมากกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน แบบ เดี๋ยวก่อนยังมีอีก นักวิทยาศาสตร์ยังพบว่ามือถือมีแบคทีเรียมากกว่าฝารองนั่งชักโครกถึง สิบ เท่า ชาลส์ ดาร์วินไม่ได้แค่ศึกษาวิวัฒนาการ เขายังเป็นผู้บุกเบิกการออกแบบเฟอร์นิเจอร์ในออฟฟิศด้วย เขาคือคนที่ใส่ล้อกับเก้าอี้ แต่ต้องใช้เวลา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีหลังจากนั้น ก่อนที่ล้อติดเก้าอี้ทำงานจะกลายมาเป็นสิ่งมาตรฐาน ลูกศรที่ชี้ปริมาณน้ำมันในรถบางคัน จะเป็นตัวบอกว่าถังน้ำมันอยู่ด้านไหนของรถ ลองจินตนาการดูว่าคุณเช่ารถ ก่อนที่จะเปิดฝาถังน้ำมันผิดด้าน คุณสามารถดูได้ง่ายๆว่าจะต้องไปเปิดฝาถังน้ำมันด้านไหน แค่ลองดูที่ลูกศรบอกปริมาณน้ำมัน แค่นั้นก็รู้แล้ว มีเรื่องไหนที่คุณอยากรู้ไว้ประดับสมองอีกไหม?